แน็กชาลีเผยกองถ่ายภาพยนตร์ยังทำงานปกติท่ามกลางกระแสโควิด สิบเก้า ป๊อปโอ๊ตนำทีมไลฟ์รับบริจาคในโปรเจกต์ Wild Life สู้ไวรัส ติดตามรายละเอียดทั้งหมดใน POPNEWSdaily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ POPNEWSdaily นะครับอูและน้องเอมพร้อมและสำหรับการอัปเดตข่าวบันเทิงยามเช้า
ค่ะ แน่นอนว่าหลายคนก็เป็นห่วงแล้วก็เป็นกังวลว่าเอ๊ะสถานการณ์โควิดบ้านเราจะยังไงนะคะแล้วก็มีคนในวงการบันเทิงออกมามากมาย
อืม ครับ
อย่างที่รู้กันเริ่มต้นที่คุณแมทธิว คุณลิเดีย รวมถึงดาราท่านอื่นๆ
ครับผม
ที่ตารางงานของเราเนี่ยโดนกระทบไปด้วยอีเวนต์ก็
รวมทั้ง
cancel รวมทั้งเราทั้งสองคนด้วยนั่นเองนะคะ
ใช่
แต่มีหนุ่มคนนึงค่ะสายฮาคนนี้เลยคุณแน็กชาลีเขาออกมาบอกว่าตัวเขาเนี่ย
อืม
ยังไม่โดนกระทบเท่าไหร่หนึ่งคือเขาใช้ชีวิตอยู่ในกองถ่าย
เหรอ
และตอนนี้
อ๋อ
ภาพยนตร์ของเขาเนี่ยยังไม่ถูกเลื่อนฉายก็เลยยังทำงานปกติ
อืม
แต่เราฟังแบบเนี้ยเราก็เป็นห่วงเหมือนกันนะ
อืม
คือเรารู้สึกว่าสถานการณ์ตอนนี้คนที่อยู่ในเนี่ยหมู่มากเช่นกองถ่าย
ครับ
หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าเวลาเราไปกองเราเจอคนเป็นร้อยคนนะ ไม่ใช่แค่นักแสดงด้วยกัน
เออ
ผู้กำกับเอ่ยตากล้องเอ่ยแต่งานนี้อ่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากองถ่ายของเขาเนี่ยยังไงเขาบอกว่ายังถ่ายทำกันปกติเลยนะคะ ภาพยนตร์ยังคงเดินหน้าตามกำหนด ส่วนมาตรการป้องกันนั้นหนุ่มแน็กบอกว่ายากมาก เพราะต้องออกจากบ้านทุกวัน แอบหวั่นเหมือนกันที่จะติดเชื้อนะคะ เพราะว่างานของเขาอย่างที่เอ็มบอกไปต้องเจอคนเยอะ และกำหนดเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ก็ยังเป็นไปได้ตามเดิมนั่นเอง ลองฟังเสียงคุณแน็กดูค่ะ
ในทุกงานผมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแบบยกเลิก เพราะว่าเรารับแล้วเราเราแบบบางที่แล้วก็รับเงินเขาแล้ว ซึ่งเราก็ต้องเราไม่สามารถยกเลิกมันได้ เพราะว่ามันไม่ได้มีผลกับเราคนเดียว มันมีแบบทั้งกองมันเป็นเป็นร้อยคนอ่ะเราไม่สามารถแบบตัดสินใจเองได้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่น่าจะเครียดกับแบบหนักใจน่าจะเป็นผู้ลงทุนนั่นแหละ ที่ว่าเขาต้องหนักใจแล้วเราก็เห็นใจทุก ๆ คนด้วย ไม่มีใครอยากให้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นอยู่แล้วครับผมกำหนดการเดิมครับของผมยังไม่มีเลื่อนสักเรื่องเลยใช่ยังฉายปกติอยู่ฮะใช่
อ่ะล่าสุด
ก็เห็นใจแหละอืม
ใช่เมื่อวานนี้
ค่ะ
สมาคมผู้กำกับแห่งประเทศไทยนะฮะก็ขอความร่วมมือทุกกองถ่าย
อืม ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาหนังซีรีส์
ละคร ใดๆ
บอกว่าขอความร่วมมือ
อืม
สิบสี่ วันหลังจากนี้ อย่าพึ่งนะฮะยกกองไปก่อนเลื่อนได้เลื่อน
แต่ แต่เมื่อวานตลกมากคือเอ็มก็เห็นว่ามีพี่บางคนที่เอ็ม follow ไอ จี อ่ะเขาก็อยู่กองถ่ายใช่ไหมแล้วเขาก็โพสต์อันเนี้ยบอกว่าขอความร่วมมือ
อ่า ครับ ใช
โดยที่ตัวเองก็ยังต้องทำงานอยู่อย่างที่แน็กบอกว่าเราเองเนี่ยเป็นดาราเราไม่สามารถไปบอกว่าขอยกกองได้ยกเลิกได้อะไรอย่างเงี้ยก็ฝากไปถึงทางผู้จัดด้วยนะคะ
่ อืม เออ
ยังไงก็ต้องคิดถึงส่วนรวมไปก่อน
ใช่เพราะว่าอย่างแน็กเนี่ยเขารับหนังไว้หลายเรื่องทีเดียวนะอย่างเมื่อกี้เกมเส้นผีใช่ไหมแล้วก็มี
อืม ถูก น่าจะสักสามเรื่องอ่ะ
พจมานสว่างคาตาด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเขาจะมีการเลื่อนไหมแต่ผมว่าต้องต้องไปในทิศทางเดียวกันแล้วล่ะ
ค่ะ ถูกต้อง ใช่
สำหรับ ห้า หนุ่ม เอส บี ไฟว์ ก็โดนผลกระทบไปเหมือนกันนะฮะโควิด
ค่ะ
สิบเก้า นั่นเองนะครับและแน่นอนว่าทางค่ายเองเขาก็มีกฎออกมา บอกว่าเรื่องของการเจอกันสัมผัสเนื้อต้องตัวกันอะไรแบบเนี้ยก็ต้องลดลงเยอะๆเลยทีเดียวนะครับหนุ่มๆเองเขาก็มองว่าไม่อยากจะให้เอฟ
อืม สัมผัสใช่ไหม ค่ะ
ซี เนี่ยดราม่าว่าพวกเขาเนี่ยเปลี่ยนไปเพราะว่าได้ใกล้ชิดกันน้อยลงนะครับ
ค่ะ
ก็อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นนโยบายที่เขาเป็นห่วงทั้งตัวศิลปินเองแฟนคลับด้วย
แล้วก็แฟนคลับด้วย
หรือว่าคนที่ทำงานกับห้าหนุ่มด้วยเหมือนกันอ่ะลองฟังเสียงทั้งห้าคนดูครับ
ค่ะ
ทางเราก็มีนโยบายในการเรื่องของการ save ทั้งตัวศิลปินเองเอ่อคนในองค์กรบริษัท หรือว่าแฟนคลับเองก็ตาม เราก็มีนโยบายที่ออกมาป้องกันอย่างชัดเจนเหมือนกันครับผม
ก็เมื่อก่อนเนาะเป็นนิสัยของ เอส บี ไฟว์ ก็คือการ high touch
ใช่
ใช่
เจอตามงานก็จะ touch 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 กับแฟนๆทุกที่แต่เดี๋ยวนี้ก็ต้องมีมาตรการในการนะบริษัทแล้วก็
ใช่ใช่
ใช่
บอกว่าอ่าก็ต้องงดงด high touch ก่อน
งด high touch ใช่ผมตอนแรกเราก็กลัวเหมือนกันว่ากลัวว่าแฟนๆจะแบบว่าเหมือนกับว่ามองว่าเราเปลี่ยนไปหรือเปล่า แต่ว่าคือด้วยความที่ว่าทุกคนนะครับมันเขาเข้าถึงเรื่องข่าวและข้อมูลแล้วทุกคนเขาก็ไหวตัว แล้วก็ตระหนักถึงการป้องกันเรื่องของโรคโควิดหมด เพราะฉะนั้นแฟนๆเขาก็ปฏิบัติกับเราอย่างดีเหมือนกันเขาถนอมสุดๆเลยครับ
อืม ใช่เขาเขาไม่ยอมเขาไม่ยอมให้ทัดเรานะฮะใช่ไหมไม่เขาไม่
ใช่ เพราะเขาก็กลัวเรา
ไม่เขาไม่กลัวหรอกครับเขาก็ save เราด้วย save ตัวเองด้วยก็น่ารักมากๆ
คือ
แต่คิมมอนเป็นคนตลกอย่างนี้อยู่แล้วนะคนที่บีบบีบเจลล้างมือให้เพื่อนเขาสายฮาอยู่แล้ว
ใช่ เออล้างไปด้วยนะครับตอนนี้ก็คือพระตียังบวชอยู่นะครับผมอ่ะไปกันที่อีกข่าวหนึ่งของเรา
ค่ะ ไปต่อดีกว่าด้วยเทคโนโลยีค่ะทำให้เราเนี่ยไม่ห่างไกลกันมากขึ้นหลายศิลปินนะคะที่คิดถึงแฟนคลับก็จัดอีเวนต์ขึ้นมานี่เลยนำทีมโดยคุณป๊อปปองกูลนะคะแล้วก็คุณโอ๊ตปราโมทตอนนี้แฮชแท็กยังอยู่ใน
ครับ อ่า อืม
Twitter อยู่เลยนะคะเมื่อวานเขาก็จัดเหมือนเป็น live live session แต่ไม่ได้มาสองคนนะโอ้โหเป็นกลุ่มใหญ่เลยชื่อโปรเจกต์ว่า
เออ
Y Life สู้ไวรัสร่วมทำบุญกับวายร้ายของวงการบันเทิงไทยนั่นเองนะคะนี่มีทั้งนนทนนท์นะคะคุณสแตมอภิวัตรเป๊กวงซิลนะคะก็ขอใช้เวลาว่างตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ค่ะแล้วก็เชิญชวนแฟนๆนะคะร่วมทำบุญเพื่อระดมเงินไปช่วยเหลือการแพร่ระบาดของโควิด
นี่มีน้องนนท์ด้วย เออ
สิบเก้า ซึ่งเอ็มมองว่าเป็นอีเวนท์ที่ดีนะ
ครับ
ซึ่งเราไปเจอกันไม่ได้แต่เราก็เจอกันผ่านทางโซเชียลมีเดียได้นั่นเองแต่เพลงหนึ่งที่เขาร้องอาจจะออกอากาศไม่ได้ตอนนี้แต่ไปหาฟังกันได้คือเพลงแอบดีก็มีการดัดแปลงเนื้อหาเล็กๆน้อยๆก็น่ารักอยู่เหมือนกันตอนนี้ก็เชื่อว่าเสียงเพลงแหละอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เยียวยาจิตใจของพวกเราเพราะว่าตื่นมาเสพแต่ข่าวโควิดมันก็ทำให้บางคนรู้สึกว่าโอ๊ยมันเราจะเป็นไหมเนี่ยกังวลตื่นมาเอ๊ะตรวจไข้ตลอดเวลาเมื่อกี้
อืม ครับ อืม แค่อ่านข่าวก็ดูเหมือนจะมีไข้แล้ว
ใช่ไหมเมื่อกี้เราก็ก่อนเข้าช่องเราก็มีการตรวจวัดไข้ก็หลายคนก็กังวลแต่ขอพื้นที่ตรงนี้ละกันให้ศิลปินเนี่ยเขามาแชร์ความรู้สึกดีๆส่งต่อพลังงานบวกให้กับทุกคนค่ะ
ใช่ ครับ
อยากจะวอนท่านทั้งหลาย
อืมอัปเดตยอดเงินกันนิดนึงดีกว่านะฮะล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าเมื่อเก้าชั่วโมงที่แล้วได้
ค่ะ
เก้าแสนสามหมื่นละใครที่
โอ้โห
สะดวกบริจาคช่วยเหลือระดมทุนก็ช่วยกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผลกระทบไปทุกส่วนจริงๆไม่เว้นแม้กระทั่งกลุ่มก่อการร้ายอย่าง
ค่ะ
ไอซิส นะครับประกาศละ
เขาก็พักใช่ไหม
บอกว่าขอยกเลิกการก่อการร้ายในยุโรปก่อนละกันนะฮะเนื่องจากว่าช่วงนี้ระบาดหนักจริงๆนะครับ
อืม ใครที่สนใจก็สามารถร่วมบริจาคได้ละกันค่ะอืม
ถูกต้องอ่ะไปดูบันเทิงต่างประเทศกันหน่อยดีกว่าสำหรับทอมแฮงค์เมื่อสัปดาห์ก่อนนี่เป็นข่าวใหญ่เลยว่าเขาเนี่ยออกมาประกาศผ่าน Facebook นะฮะ
โอ้น่าสงสารเขาเนาะอืม
Official เลยที่มีคนกดไลค์อยู่ เจ็ด เจ็ดล้านกว่าคนเนี่ย
นี่คือคนแรกๆเลยนะที่ออกมาประกาศตัวว่าเป็นโควิดสิบเก้าแต่ตอนนี้ข่าวดีค่ะ
ที่เป็นดาราฮอลลีวูด
ทั้งทอมแฮงค์แล้วก็ริต้านะคะ ได้ออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่แล้วก็แสดงความเป็นห่วงด้วยนะฮะบอกว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยรักษาสุขภาพกันให้ดีนะฮะส่วนตัวเขาเองแล้วก็ภรรยาเนี่ยก็ยังคงต้องกักกันตัวเองอีกสิบสี่วันถึงแม้ว่าจะกลับออกมาจากโรงพยาบาลแล้วก็ตามนะครับไปกันที่อีกหนึ่งคนเมื่อวานนี้เพิ่งจะประกาศผ่าน
ถูกต้อง
Twitter ส่วนตัวนะฮะสำหรับไอดิสเอลบานั่นเองนะครับนักแสดงชาวอังกฤษวัย สี่สิบเจ็ด ปีนะฮะเจ้าของบทบาทของฮามดาวนะฮะล่าสุดนี้เชื้อไปถึงแอสการ์ดเรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยไปไกลนอกโลกแล้ว
เออเพราะว่าเขาเองรับบทเป็นฮัมดาวที่เฝ้าประตูไบฟอสนะครับในภาพยนตร์เรื่อง
<laughs> คุมประตู ถูกต้องในจอ
Thor Avenger หรือว่ารับบทเป็นตัวร้ายใน
ค่ะ
Hobbs and Shaw นั่นเองนะครับเมื่อวานนี้ประกาศว่าตัวเขาเองติดโควิด
อื ม
สิบเก้า นะครับส่วนภรรยาเนี่ยยังไม่มีอาการผิดปกติใดๆแต่ก็ต้องกักกันตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองนะฮะ
ค่ะ ก็ต้องเฝ้าระวังไว้ก่อนนะคะ ก็เตือนให้ทุกคนเนี่ยมีสติแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ
อืม
ส่วนเขาเองก็จะคอยอัปเดตอาการให้เราทราบเรื่อยๆ
ใช่ นี่ผู้ชายคนนี้เขาเป็นผู้ชายที่ได้รับตำแหน่ง เซ็กซี่แมนในปี สองพันสิบแปดที่ผ่านมา
คือเขาอายุสี่สิบเจ็ด แล้วนะ แล้วยังดูดีดูแบบดูฮอตมากเลยอะ
ดวงตาสวยมาก อ่ะยังไงก็แล้วแต่เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะฮะฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปให้ได้นะครับ
ถูกต้องและและล่าสุดค่ะพี่อู๋ Black Widow ก็ได้เลื่อนฉายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งก่อนหน้านี้เขาจะฉายประมาณสิ้นเดือนเอ่อเมษายนตอนนี้ก็เลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดเลย
อืม โอ้ ครับ นี่คือเราอัปเดตกันค่อนข้างเรียลไทม์ทีเดียวนะฮะล่าสุดนี้ซุปเปอร์สตาร์แห่ง
ถูกต้อง อืม
เอ็น บี เอ นะครับอย่างเควินดูแลนต์นี่ก็ออกมาประกาศแล้วนะว่าตัวเขาเองแล้วก็เพื่อนๆในทีมรวมกันเป็น
ค่ะ
สี่ คนเนี่ย
อืม
ติดโควิด สิบเก้า เหมือนกัน
โอ้โห เรียกว่าช่วงนี้อย่าออกไปไหนเป็นดีที่สุดเลยนะคะคืนนี้ไม่ออกไปไหนแน่นอน
ครับ
เพราะว่าเรามีนัดกัน สองทุ่มสิบห้า
อืม
ทางช่องของเราสำหรับวุ่นรักนักข่าว ตอนนี้เรื่องราววุ่นวายไปไกลมาก
ครับ
เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยตรีสินกับอนิชาเขามีซีนจูบๆกันไป เลิฟซีนกันไป
อ่า เราด้วยเปล่า
ไม่
เราด้วยนี่
<laughs> นิดหน่อยส่วนงานนี่ข้ามไปก่อน
เออ คุณแม่ดูแล้วว่าไงฮะเนี่ย
คุณแม่ขำๆไม่มีอะไร
อ่าคุณแม่ไม่ว่า
การแสดงไม่ใช่ชีวิตจริง
อ๋อ <laughs> เออชอบตรงนี้ นะคุณแม่เข้าใจ
แต่คืนนี้เขาจะแก้วิกฤตอันนี้ยังไงเหมือนคุณสมคิดก็จะให้ทั้งพระเอกแล้วก็นางเอกเขาแต่งงานกันแต่จะได้แต่งไหมติดตามให้ดีนะคะสองทุ่มสิบห้าคืนนี้ค่ะ
อืม เอาล่ะวันนี้เขาเปิดเพลงไล่เราแล้วนะฮะอูเอ็มไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับ
ใช่ค่ะ
POPNEWSdaily สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ